โอเคนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผม BALANCE นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนเล่นบิตสองนะครับผม วันนี้จะมาสอนเล่นบิตสองนะ ก็คือเล่นบิตอ่าแบบเนี้ยคนเดียว นี่นะ ตรงนี้นะเขาเรียกบิตนะครับ นี่นะ เลขสองนี่นะครับของผมนะ วันนี้จะมาสอนเล่นนะครับ ก็อาจไม่ได้แบบไปยิงคนอะไรให้ดูนะครับ จะสอนแบบอ่าให้ทุกคน แบบ อ่าเขาเรียกอะไรอะ แบบแนวทางเฉยๆนะครับ อาจจะเป็นแนวทางให้เฉยๆนะ โอเคเดี๋ยวผม จะ อาสอนในฟรีสไตล์แล้วกันนะครับผมเป็นที่ ง่ายที่สุดแล้วนะ แบบบางคน หัดเล่นใหม่อย่างเงี้ยครับหัดเล่นใหม่ส่วนมาก จะเป็นบิตหมื่นกันนะครับ ก็ เดี๋ยวข้อดีข้อเสียสำหรับผมที่ผมเล่นบิตหมื่นแล้ว มาหัดเล่นบิตสองนะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังกันนะ ก็คืออันแรกนะครับบิต บิตสองผมรู้สึกเหมือนคมกว่าจริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็ ไม่แน่ใจนะคนดูแบบ เหมือนเราคิดไปเองว่าเอ้ยเล่นบิตนี้มันจะคมขึ้นอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะครับ คือประสบการณ์ที่ผมเล่นบิตหมื่นแล้วหัดมาเล่นบิตสองจริงๆนะครับ ก็คือขั้นแรกที่คน อ่าต้องต้องบอกตั้งค่าก่อนเลยนะ แกน x แกน y ก็จะเปลี่ยนนะ ผมว่านะ บิตสองเนี่ย ผมแกน x ผมยืนยืนค่าไว้เลยคือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งหนึ่งสอง นะครับผม แต่ผมเอา หนึ่งหนึ่ง นะ แล้วก็แกน y นะครับที่คนส่วนใหญ่เป็นปัญหาหรือผมเป็นปัญหาตอนผมหัดเล่นแรกๆนะครับ ก็คือ มันช้า นะครับผมสำหรับใครที่หัดเล่นบิตสองใหม่ๆจริงๆผมแนะนำ สองหรือว่าสามเลยนะ แบบความชินมันต่างกันนะคนดู เราไปดูช่องอื่นเขาเล่นศูนย์จุดเท่าไหร่แบบเนี้ย ไม่ต้องไปตามนะครับผมแกน y เอาที่ตัวเอง ถนัดเลยนะ แต่อย่าเกินสามเลย มันเร็วเกินไปนะครับ มันไม่ สอดคล้องกับบิตสองนะครับ ถ้าเกินสามเนี่ยก็ควรเล่นบิตหมื่นไปเลยดีกว่านะครับ ผมหัดเล่นแกน y ช้านะ แต่ผมไม่รู้ว่า ข้อดีผมไม่ทราบว่าเป็นข้อดีจริงๆหรือเปล่า แต่ข้อเสียที่เล่นแกน y ช้าสำหรับผมก็คือปืนลูดครับ มันมันยิงยากมากนะ มันยิงยากสำหรับผมนะ เพราะว่าแต่ก่อนผมเล่นสอง สาม สี่เลย แกน y ผมเล่นสอง สาม แล้วก็สี่เลยนะครับ ถ้าถ้าไปย้อนดูคลิปของผมนะ แต่ตอนนี้ผมเล่น ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะครับ นี่นะ ค่อนข้างยิงยากมากนะครับผม ปืนลูดนะ ปืน one shot เนี่ยมัน ก็จะ ถ้าคนหัดเล่นแบบแกน y สาม แกน y สอง มา แล้วก็มาหัดเล่นนะ มาหัดเล่นศูนย์จุดแบบเนี้ย มันก็จะลากไม่ขึ้นเลยนะคนดูเหมือนผมนะ ผมเข้าใจความรู้สึกเลย ผมก็แนะนำเล่นแกน y สักสองถึงสามก่อนนะครับผม ถ้าอยากเป็นวัยรุ่นสร้างห้องก็จะศูนย์จุดนะ ส่วนมากผมเป็นเขาเล่นกันนะ ถามว่าข้อดีอะไรเหมือนมันดูดหัวคนดูแบบ เนี่ยถ้าถ้ามันอยู่หัวถ้าเราลากขึ้นมันก็จะอยู่หัวเลยนะถ้าแกน Y เยอะมันก็จะเลยหัวไปแบบนี้นะเนี่ย ผมผมอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคมาการเล่นบิตสองมันต่างกันยังไงก็คือหนึ่งแหละ เราเล่นเป็นหมื่นเนี่ยเรากดรีเมาส์ใช่ปะตัว X หรือ เอฟ หนึ่ง เนาะ ก็จะอ่ามันก็จะยังไงอ่ะ มันก็จะ ก็จะเล่นได้เลยอ่ะเนี่ยผมกดรีเมาส์นะเนี่ยแล้วมันก็จะเล่นได้เลยใช่ปะแต่บิตสองมันไม่ใช่นะครับมันต้องม้วนตัวก่อนนะ ก็คือสมมุติเรากดรีเมาส์ใช่ปะเนี่ยนี่คือเมาส์นะน่าจะเห็นกันนะ ไม่ชัดหน่อยนะครับ ก็คือนี่คือเมาส์นะ เรากดรีขึ้นมาหรือกด X หรือ เอฟ หนึ่ง เนาะ ถ้าพื้นฐานของมันนะครับถ้าไม่มีใครไปปรับนะ แล้วถ้าเราหมุนขวานะคนดู ถ้าเราหมุนขวาใช่ปะหนึ่งรอบ เราก็จะเล่นได้ใช่ปะเนี่ยก็ก็จะเล่นได้เนาะเนี่ย ว่าถ้าเราไปหมุนซ้ายนะ หมุนซ้ายอีกหนึ่งรอบมันก็จะเป็นแบบ เหมือนแบบมันเล่นยากแล้วเนี่ยมันมันจะหันแบบไม่ไม่สมดุลกันนะครับ ก็คือถ้าเราหมุนหมุนหมุนขวาใช่ปะถ้าเมาส์มันช้าเราก็ต้องหมุนขวาอีกเนี่ย หมุนแบบนี้เลย เนี่ยเราก็จะเล่นต่อได้ทุกคนสังเกตป่ะเวลาคนเล่นไฮไลท์อ่ะ เห็นศัตรูอยู่ซ้ายนะแต่ถ้าเมาส์เขาแบบมันช้ามันมันเล่นไม่ได้นะเนี่ยวิ่งไปเราจะหันซ้ายมันนี่มัน มันมันยากนะครับผมแกน X มันไม่แบบสมดุลเท่าไหร่นะ เนี่ยผมกดรีเมาส์นะถ้าผมเห็นศัตรูอยู่ซ้ายเนี่ยถ้าหันเนี่ยมันช้าเราก็ต้องแบบ หันมาฝั่งเนี้ยหมุนรอบตัวเราค่อยยิงแบบเนี้ย นี่คือผมเห็นจากสายไฮไลท์หลายคนแล้วนะครับ แล้วบิตสองข้อดียังไงก็คือเหมือนที่ผมพูดไปนะเหมือนมันคมขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมก็ชินไปแล้วนะครับผม ก็อยู่ที่คนชอบด้วยนะครับผมแต่สำหรับผมก็ชินไปแล้วนะบิตสองนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาสอนเล่นบิตสิบนะใครอยากเฮ้ยบิตสิบก็ผมก็เคยหาช็อตเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียในคลิป ต่อไปดีกว่า นะครับเอาบิตสองก่อนดีกว่าเนี่ยสมมติเรารีเมาส์ใช่ปะ หลายคนมีปัญหาเมาส์แบบมันช้ามันเร็วนะ แบบบางทีอ่ะทุกคนไปจำของการตั้งค่าของคนอื่นมาแต่ว่า อ่าเวอร์ชันนะคนดูเวอร์ชันมันคนละเวอร์ชันอ่ะ บางทีแกน Y แบบบาง เราจะเอา BlueStacks สี่อย่างเงี้ยมาตั้งของแบบนี้ไม่ได้นะถ้าเราตั้งห้าจุดอะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้นะครับมันเร็วเกินนะต้องดูเวอร์ชันดีๆกันด้วยนะ ต้องดูเวอร์ชันกันดีๆด้วยนะครับ เวอร์ชันดีๆกันด้วยนะคนดู แล้วก็ เอาเรื่องนี้ต่อดีกว่า มันมันมันเลื่อยนะ คลิปนี้อาจเป็นคลิปพูดเฉยๆนะคนดู ถ้ามีเสียงรบกวนเสียงอะไรก็ขอโทษอีกเช่นเคยนะครับผม ไม่มัน มันผมพยายามหาแล้วมันเป็นแบบนี้จริงๆ ก็คือมาเอาต่อดีกว่า เรื่อยเปื่อยพูดอะไรก็ไปเรื่อยเปื่อยเลย เนี่ยเรากดรีเมาส์ใช่ปะเนี่ย สมมติเรา ถนัดหมุนฝั่งซ้าย เราก็หมุนซ้ายนะคนดู เนี่ยหมุนซ้าย แต่ถ้าเราแบบยิงศัตรูอย่างเงี้ย แล้วเราม้วนกลับมาฝั่งขวาเนี่ย มันจะช้าใช่ปะ ก็คือวิธีแก้ของผมก็คือหมุนไปสักสองสามรอบก็ได้ ผมชินฝั่งขวาใช่ปะ ผมก็จะหมุนขวาไปหนึ่งรอบ เดี๋ยว เมาส์นะ เมาส์ หมุนขวา รอบสองรอบ ผมหมุนประมาณสองถึงสามรอบเลยนะ รอบเดียวผมเอาไม่อยู่ เนี่ย แล้วสมมติผมวิ่งไปวิ่งมาแล้วอยู่ดีเมาส์มันช้าเนี่ย เนี่ย ผมหมุนกลับมาสองรอบแล้วใช่ปะเมาส์มันช้าทีเนี้ย เนี่ยหมุนอีกไม่ได้แล้วมันช้าเนี่ย ผมก็จะแบบ นั่งหมุนแล้วก็เล่นต่อแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าใครหมุนซ้ายใช่ปะ ถ้าเราหมุนซ้ายหนึ่งสองสาม เนี่ย มันก็มันก็เร็วแล้วเนี่ย มันมันเล่นได้แล้วนะ เนี่ย เล่นได้แล้ว แต่ว่าผมไม่ชินหมุนซ้ายนะ ถ้าเราหมุนซ้ายใช่ปะแต่ถ้าเราแบบวิ่งเล่นไป แบบเราอยู่ดีมันมันช้าขึ้นมาเนี่ย มันช้าแล้วเนี่ยของผม ก็คือเราก็ต้องหาม้วนแล้วเราก็หมุนซ้ายแล้วเราก็เล่นต่อ เข้าใจปะคนดู สมมุติเราเริ่มหมุนฝั่งไหนอ่ะ เรารีเมาส์ใช่ปะแล้วเราเริ่มหมุนขวาใช่ปะถ้าเมาส์ช้า เราก็ต้องหมุนขวาอีก โอเคไหม เนี่ยผมกดรีเมาส์ใช่ปะถ้าเราถ้าผมหมุนขวาแล้ว เนี่ย ผมรีเมาส์ผมหมุนขวา เนี่ยถ้าผมวิ่งไปแล้วช้าเนี่ย ผมก็ต้องหมุนขวาอีก เนี่ย ที่ผมกดนั่งให้มันดูผิวขึ้นเฉยๆนะ ผมไม่รู้ว่าข้อดีมันช่วยอะไรหรือเปล่านะ แต่ถ้าเราหมุนซ้ายใช่ปะเรารีเมาส์เราหมุนซ้ายแล้วหนึ่งรอบ เราวิ่งไปมันช้า เราก็นั่งหมุน เราก็เล่นต่อ ก็ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ทราบว่าข้อดีข้อเสียมันอะไรนะ แต่ผมก็พูดไปหมดแล้วนะว่ามันมันรู้สึกคมขึ้นแล้ว แบบ ก็ก็พูดไปแล้วเนาะคนดู กลัวมันพูดคำเดิมนะ ตอนนี้คือเบอร์เบอร์ก็ประมาณนี้นะ อ๋อแล้วแล้วอีกอย่างนะครับสำหรับใครที่เล่นบิตสองหรือว่าบิตอื่นๆนะ แล้ว เรากดตัว X นะ ถ้าค่าพื้นฐานตัว X นะ มันจะเป็นแบบกด ถ้าเรากดเนี่ยมันมันจะขึ้นแล้วจะหายไปเองนะ ถ้าเรากดอ่ะ แล้วมันยังหลอนอยู่นะ บางคนอ่ะกด รีเมาส์แต่ยังหลอนอยู่อ่ะ การแก้ของมันสำหรับผมนะสำหรับผมดีกว่า ก็คือกด เอฟ หนึ่ง นะ สมมติผมวิ่งเนี่ย แล้วมันหันไม่ไปเลย แบบหันยังไงก็ไม่ไปนะ เราเปลี่ยนเป็น เอฟ หนึ่ง นะ กด เอฟ หนึ่ง ปั๊บ แล้วเราก็ม้วน เนี่ยมันมันก็จะเล่นได้ แต่ถ้าแบบมันเหมือนคนแบบพับจออะเรากลับมาเล่นแล้วกด X แล้วมันหันไม่ไปอ่ะ เปลี่ยนเป็น เอฟ หนึ่ง นะ ไม่ใช่ให้เอา X ไปเปลี่ยนเป็นตัว เอฟ หนึ่ง นะ ก็คือค่าพื้นฐานมันจะมีตัว X กับ เอฟ หนึ่ง นะคนดู นี่นะค่าพื้นฐานของมันนะ เนี่ยมันจะเป็นระงับชั่วคราวเนี่ยจะเป็น X ใช่ปะแล้วเริ่มหยุดจะเป็น เอฟ หนึ่ง อันนี้คือค่าพื้นฐานเลยนะ ถ้าเรากด X เนี่ยแล้วมันยังไม่หายหลอนอ่ะ เราก็กด เอฟ หนึ่ง แทนนะครับ มันมันจะช่วยได้นะ น่าจะมีเท่านี้นะสำหรับบิตสองนะ ก็คือหนึ่งแหละ เหมือนเราเหมือนคนใช้เยอะแล้วเราแบบมั่นใจอะว่าบิตสองให้บิตสองมันคมกว่าอะไรแบบเนี้ยเราก็จะมั่นใจขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับบิตสองผมผมชินไปแล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่า มันมันดีกว่าอันอื่นยังไง แต่คลิปหน้าเดี๋ยวมาสอนเล่นบิตสิบละกันนะ ถือว่าเป็นแนวทางละกันนะครับ เลือกเอาเลยว่าชอบบิตไหนก็เล่นบิตนั้น แต่ว่าอยากแนะนำแกน Y นิดนึง เพราะว่าผมเป็นคนปรับตั้งค่าบ่อยมากนะ ก็คือแกน Y อะครับ มันมันแล้วแต่เวอร์ชันนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ๆ เหมือน เอ็ม เอส ไอ BlueStacks ห้า แบบเนี้ย ถ้าแกน Y เราแบบไปตั้งตาม BlueStacks สี่ ไปตั้ง ห้า จุดเท่าไหร่แบบเนี้ย มันมันเยอะเกินไปนะคุณดู ไม่ต้องไปตั้งตามใครก็ได้นะ ตั้งให้เราชินอะแต่ที่ผมชินแต่ก่อนก็สองประมาณสองแล้วก็สองแล้วก็สามแกน Y สองแกน Y สามนะครับผม ประมาณนี้ แต่ผมพยายามหัดช้าๆ เพราะว่าผมเห็นคนเล่นเยอะ แต่ตอนนี้ผมไปหัดเร็วไม่ได้หรอก เพราะว่ามันมันไม่ชินอ่ะ มันเร็วมากนะ เนี่ยคอยดูผมจะเล่นให้ดูนะ ผมไม่อยากเล่นเลยอ่ะ เวลาปรับแล้วมันจะไม่ได้นะคนดู ก็อยู่ที่ความชินด้วยนะ แกน Y อ่ะ แกนแกน Y เนี่ยก็คือลากขึ้นลากลงนะคนดูสำหรับใครที่หัดเล่นใหม่ๆจริงๆเลย แกน Y ก็คือลากขึ้นลากลงนะ แกน X ก็คือหันซ้ายหันขวา บิตเนี่ยก็อันนี้ไม่รู้นะครับ ส่วนมากคนจะเล่นสองบิตสิบแล้วก็บิตหนึ่งหมื่นหกพันนี่แหละคนดูบิตหมื่นนะ ไม่รู้ว่าบิตหมื่นเท่าไหร่อ่ะผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสอนบิตสองเนาะว่าทุกคนจะฟังจนจบนะครับ น่าจะเข้าใจกันนะ อาจไม่ได้แบบมีคลิปเล่นให้ดู อาจไม่ได้มีอะไรก็ขอโทษขออภัยกันด้วยเดี๋ยวบิตหมื่นไม่ได้สอนนะคนดูเพราะว่าผมไม่ชินไปแล้วเนาะบิตสองยังให้บิตสิบยังพอเล่นได้นะครับ ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ